นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆของประเทศไทยจริงๆนะคะที่ล่าสุดค่ะได้มีการเปิดตัวรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับคันแรกของประเทศไทยที่ให้บริการฟรีค่ะโดยได้นำร่องให้บริการนำเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาหลายคนคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ารถบัสไฟฟ้าไร้คนขับจะเป็นอย่างไรไปชมให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะงานนี้นะคะนางสาวสุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัวรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับต้นแบบเทคโนโลยี ห้าจี คันแรกของประเทศไทยกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชมซึ่งท่านกับคณะนะคะก็ได้ทดลองนั่งรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับต้นแบบเป็นครั้งแรกบนถนนสาธารณะผ่านบริเวณรอบอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาบึงพระรามนั่นเองนะคะสำหรับรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับต้นแบบ เทคโนโลยี ห้าจี เป็นรถขนาด ยี่สิบ ที่นั่งนำมาทดลองใช้งานบนถนนสาธารณะในเส้นทางรอบบึงพระรามอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามีป้ายจอดรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ สี่ แห่งนะคะก็คือ หนึ่ง ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองพระนครศรีอยุธยา สอง วัดมหาธาตุ สาม วัดธรรมิกราช แล้วก็ สี่ วัดพระรามนะคะรวมระยะทางทั้งสิ้น สองจุดแปด กิโลเมตรด้วยกันนะคะแล้วก็ให้บริการฟรีส่วนการใช้บริการก็จะสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า ห้าจี Auto Bus ช่วงทดลองวิ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โครงการนี้ค่ะได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะเริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อดีของการนำรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับมาใช้นะคะก็คือจะช่วยลดมลพิษทางอากาศและทางเสียงด้วยนะคะถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะทำให้เมืองประวัติศาสตร์อย่างอยุธยานั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะแล้วก็น่าท่องเที่ยวในระดับสากลนะคะช่วยยกระดับการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นค่ะ และนี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่ได้มีการเปิดตัวรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับคันแรกของไทยให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ